หมวกกันน็อกก็จะเป็นหมวกกันน็อก AGV นะครับมีให้เลือกหลายใบเลยทีเดียวนะครับมีแต่ใบเท่ๆทั้งนั้นเลยนะ โอเคนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาวันนี้ผมก็ไม่ได้มาสอน mod เกี่ยวกับ lspdfr นะครับวันนี้จะมาสอนลงเจ้าตัว mod เมนูหมวกกันน็อกนะครับคือ Helmet Selector ตัวนี้นะครับที่เราสามารถเลือกแล้วก็เปลี่ยนหมวกกันน็อกได้นะครับอีก mod หนึ่งนะครับก็จะเป็น mod หมวกกันน็อก AGV นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ AGV K3 SV นะครับมีให้เลือก 9 แบบด้วยกันนะครับหมวกกันน็อกตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่านะครับ ไปนะครับขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเรามาลงเจ้าตัวเมนู Helmet Selector กันก่อนนะครับเราก็กดดาวน์โหลดไปเลยต่อมานะครับเราก็มาดาวน์โหลดเจ้าตัวหมวกกันน็อก AGV กันนะครับ ดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดนะ นะครับวิธีการลงนะครับเมื่อเราโหลดไฟล์เสร็จนะแล้วก็เปิดไฟล์เจ้าตัว Helmet Selector ขึ้นมาก่อนนะครับก็จะเจอเจ้าตัว 3 ไฟล์นี้นะ เป็น Helmet แล้วก็ Helmet Selector .oiv นะครับแล้วก็ readme นะ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ไปที่ OpenIV นะครับกดที่ Tick Edit Mode ด้วยนะกด yes ไปนะครับแล้วจากนั้นนะครับให้ลากให้กลับมาที่ไฟล์ mod ก่อนนะลากเจ้าตัว Helmet Selector install.oiv ตัวนี้นะครับตรงนี้นะลากเข้ามาเลยครับเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้าตัว Helmet Selector นะครับนี่แบบนี้เลย แล้วก็กด install ไปเลยครับ ไปที่ folder mod นะ ใครไม่มี folder mod ก็ไปที่เกม folder ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเพราะว่าผมแนะนำให้ไปที่ folder mod แล้วกันนะครับ install นะ มันก็จะขึ้น installation success นะครับก็กด close ไปเลย นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปิดเจ้าตัวHelmet Selector ไปได้เลยนะครับ mod ต่อมานะครับจะเป็นหมวกกันน็อก AGV นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยแตกไฟล์แตกอะไรเรียบร้อยนะครับ ผมขอเปิดไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับไปที่ AGV K3 เลยนะ นะครับพอเปิดมาได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะนี่เป็นไฟล์แบบนี้เลยนะครับ ให้เรากลับมาที่ OpenIV นะก็อย่าลืมติ๊ก Edit Mode ด้วยนะครับ ไปที่ไฟล์ mod นะครับ ไปที่ x64v นะ ถ้าใครไม่มีตรงนี้นะครับให้เราเปิดโฟลเดอร์เกมเราขึ้นมานะครับ แล้วจากนั้นนะครับนี่นะครับ ก๊อปนะครับ x64v มานะครับไหนเอ่ย ไม่เจอนะนี่นะครับก็ x64v นะครับคัดลอกคลิกขวาแล้วก็คัดลอกมานะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ mod นะครับ โฟลเดอร์ mod แล้วก็ กดวางไปได้เลยนะครับอันนี้ผมมีแล้วนะโอเค นะครับใครยังไม่มีก็ก๊อปให้เสร็จก่อนนะใครมีแล้วนะครับก็ทำตามผมต่อเลยนะไปที่ x64v ครับ ไปที่model นะCD image ตัวนี้นะครับ โอเคไปที่ Steam Pet Prop นะ อันนี้นะครับอันนี้นะ อันนี้ครับ เข้าตามผมเลยนะ เข้าไปครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า player 1 p ตัวนี้นะครับ อันนี้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ลากเจ้าตัว ทั้งหมดนี้นะครับ ลงมาเลยนะ ลากอันนี้นะครับลงมาเลยปั๊บโอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มาแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับปิด OpenIV ไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยเปลี่ยนไปหาแฟรงกินนะครับกดโดยการกด Alt นะครับ ปุ่ม Alternate นะครับนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปหาเจ้าแฟรงกินนะครับ นะครับ ก็จะเห็นมุมล่าง ล่างซ้ายนะครับ ก็ Helmet Selector ก็จะติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเอารถผมก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ เมื่อเราขึ้นรถมาแล้วนะครับ ให้เรากดตัว O นะตัว O นะครับ ครับมันก็จะขึ้นเมนูนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราติ๊กที่ enable helmet นะครับเข้าไปติ๊กไปนะครับมาเราก็จะใส่ไหมครับหมวกกันน็อกเราก็จะเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นAGV ที่สวยเลยนะครับ อันนี้เมนูต่อมานะครับก็คือP นะครับ จะเปลี่ยนเป็นตัว O หรือว่าตัว P อะไรก็ได้นะมีเยอะนะครับ ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้ remove helmet ก็คือเอาหมวกกันน็อกออกนะครับ นี่จะใส่ใหม่นะCycling helmet นะครับ ก็คือ เป็นจักรยานนะครับ full face นะครับ จะเป็นแบบว่า big bike เลยนะครับ ที่เราลงมานะก็จะมี 9 อันนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ก็ มี 9 อันท่านผู้ชมก็ลองเลือกไปเล่นกันดูนะครับ อื่นนะครับก็มีนะครับเป็น Moto X นะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบของในเกมอยู่นะ ถ้าท่านผู้ชมจะลงก็ไปสามารถไปลงได้นะครับ ลงแบบที่ผมสอนเลยนะครับ อันนี้เป็นหมวกกันน็อกของ พนักงานดับเพลิงนะครับ นี่ก่อสร้างหรือเปล่านะครับ อันนี้ pilot นะครับ โอเค ที่เราลงไปก็จะเป็น full face riding helmet นะครับอันนี้เลย ก็เลือกตามใจชอบนะครับผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาสอนเฉยๆนะโอเค ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ